สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยโลกวันนี้ Podcast ที่จะพาคุณเจาะลึกข่าวสารความมั่นคงรอบโลก ในมุมที่ไม่ใช่แค่รายงานข่าว แต่คือการวิเคราะห์เบื้องหลัง เบื้องลึก และเบื้องหลังของเบื้องลึกครับ
และวันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่เรียกได้ว่า สั่นสะเทือนสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางเลยก็ว่าได้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่อิสราเอลออกมายอมรับอย่างเป็นทางการว่า ถูกอิหร่านโจมตีทางทหารโดยตรง
ย้อนกลับไปช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีข่าวลือเงียบๆจากแหล่งข่าวความมั่นคงหลายสำนักว่า มีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นที่ฐานทัพทางตอนกลางของอิสราเอล ไม่มีภาพ ไม่มีการแถลง ไม่มีข่าวในสื่อหลัก
หลายฝ่ายสงสัยว่าอาจเป็นอุบัติเหตุทางทหาร หรือการโจมตีทางไซเบอร์ เพราะอิสราเอลมักเก็บความเงียบเมื่อมีเหตุการณ์ภายในประเทศ โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับระบบป้องกัน
แต่แล้วเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาพลโทเฮอร์ซี่เฮลิวี ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ออกมาแถลงข่าวต่อสื่ออย่างเปิดเผยว่า อิหร่านได้ดำเนินการโจมตีสถานที่ทางทหารของเราและบางส่วนก็ประสบความสำเร็จ
เพราะนี่ไม่ใช่การโจมตีโดยตัวแทน ไม่ใช่กลุ่มฮิสบุลเลาะห์ไม่ใช่ฮามาส แต่นี่คือ รัฐต่อรัฐ คืออิหร่านโจมตีอิสราเอลโดยตรง
และนี่คือครั้งแรกที่อิสราเอลเปิดปากว่าถูกศัตรูรายสำคัญในภูมิภาคเจาะระบบความมั่นคงของตนเองได้ มันจึงไม่ใช่แค่ข่าว แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วของสมดุลอำนาจ
จากข้อมูลของสื่อสากล เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากยิงขีปนาวุธใส่ ใกล้โรงงานนิวเคลียร์เมืองอิสปาฮานในอิหร่าน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นหลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นความพยายามของอิสราเอลในการยับยั้งโครงการนิวเคลียร์ของเตหะราน
และหลังจากนั้นไม่นานอิหร่านก็โต้กลับด้วยการยิงขีปนาวุธล้ำเสียง โจมตีใส่สถานที่ทางทหารหลายแห่งในอิสราเอล ซึ่งรวมถึงระบบเรดาร์และคลังเก็บยุทโธปกรณ์
ซึ่งแม้จะไม่มีการเผยภาพหรือรายละเอียดตำแหน่งชัดเจน แต่การที่ผู้บัญชาการ ไอ ดี เอฟ ยอมรับต่อสื่อแบบนี้ ก็คือการเปิดหน้าครั้งแรกว่า อิหร่านไม่ใช่แค่ขู่ แต่สามารถลงมือได้จริง
สิ่งที่ทำให้น่าตกใจคืออิหร่านไม่ได้ใช้โดรนราคาถูก แต่ใช้ขีปนาวุธที่สามารถเจาะระบบป้องกันไอรอนโดมได้บางจุด นั่นหมายความว่าพวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีจรวดนำวิถีได้แม่นยำสูงมากในช่วงไม่กี่ปีนี้
ถ้ามองในเชิงเทคนิค นี่อาจเทียบเท่ากับอาวุธไฮเปอร์โซนิกแบบพิสัยกลาง ที่สามารถหลบหลีกเรดาร์และพุ่งใส่เป้าหมายได้แบบเฉียบพลัน
มีสองมุมที่นักวิเคราะห์กำลังถกเถียงกันอยู่ครับ หนึ่ง. อิสราเอลอาจต้องการใช้ความจริงนี้เป็นใบอนุญาตในการเปิดฉากโจมตีรอบใหม่ หรืออาจเป็นสัญญาณไปยังประชาคมโลกว่า เราอยู่ภายใต้การคุกคามจริง ขอให้พันธมิตรสนับสนุนเราเต็มกำลัง
และอีกมุมหนึ่งก็คือ สร้างความตระหนักต่อประชาชนภายในประเทศ เพราะหลังเกิดเหตุมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นในเขตเมืองชายแดน
บัดนี้เราเข้าสู่ยุคที่การเผชิญหน้าในตะวันออกกลางอาจไม่ใช่แค่สงครามตัวแทนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน
และสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้ คือการตอบโต้จากอิสราเอลที่อาจจะรุนแรง และมีเป้าหมายลึกเข้าไปในอิหร่าน ทั้งทางการทหารและทางไซเบอร์
จากเหตุการณ์นี้มีคำถามสำคัญว่า เมื่ออิหร่านสามารถโจมตีอิสราเอลได้สำเร็จแล้ว ต่อไปใครจะสามารถยับยั้งการปะทะครั้งใหญ่ที่อาจลุกลามได้
นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่สงครามในตะวันออกกลางจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ขอบคุณที่รับฟัง Podcast คุยโลกวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และแจ้งเตือนไว้เลยครับ ตอนหน้าเราจะพาไปสำรวจแนวรบใหม่ในยุโรปที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามโลกครั้งต่อไป
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ